คุณผู้ชมคะช่วง Market Talk ตอนนี้ส้มอยู่กับสองสาวนะคะ คุณพริมาดาชายทวีป ซึ่งเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์หรือว่าคุณอะตอมเนาะแล้วก็อีกหนึ่งท่านก็คือคุณพัชรินทร์รัตนวิจิตรซึ่งเป็นนักวิชาการสาธารณสุข หรือว่าคุณหงนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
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 ทั้งสองท่านนะคะคุณผู้ชมเป็นเจ้าของแบรนด์ยาหม่องว่านเอ็นยืดนะคะ ในแบรนด์วิภาพรยาไทยนั่นเองโอ้โห
ใช่ค่ะ
วันนี้เชื่อว่าถูกใจคนที่แบบชอบปวดเมื่อยแน่นอนเลยนะคะ วันนี้สิ่งที่เอามามีอะไรบ้าง
จะเป็นสมุนไพรยาหม่องว่านเอ็นยืดค่ะแล้วก็มีลูกประคบสมุนไพรเป็นอันนี้เป็นลูกประคบสมุนไพรยาอบสมุนไพรค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น
ค่ะ ค่ะ หลายตัวเลย
หมอนสมุนไพรค่ะ
หมอนสมุนไพร
น่าสนใจคุณผู้ชม เดี๋ยวถามถึงที่มาก่อนที่จะถามถึงแต่ละอย่างเนี่ย ที่มาทำไมถึงได้มาทำพวกเรื่องของยาหม่องว่านเอ็นยืดคะ
ก็ที่มานะคะเริ่มจากการที่เราเรียนจบแพทย์แผนไทยประยุกต์มานะคะแล้วก็มีความรู้ในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กลับมาทำงานที่บ้านก็คือยโสธรค่ะแล้วก็รวมกลุ่มกันกับคนในชุมชนนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะ ผลิตสมุนไพรแปรรูปแล้วก็ปลูกเองด้วยค่ะ
ค่ะ ก็เป็นของดียโสธร
ใช่ค่ะเน้นกลุ่มชุมชนค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือเป็นกลุ่มแรงงานต่างๆ ก็คือคนในชุมชนเท่านั้นเลย
ใช่ถูกต้องค่ะ
นะ ก็คือทั้งหมดเนี้ยที่เอามา ไหนแนะนำเป็นตัวๆไป ซ้ายสุดทางขวาสุดก่อนเลย
ขวาสุดนะคะตัวนี้เป็นยาหม่องสมุนไพรว่านเอ็นยืดนะคะตัวนี้ก็จุด
ค่ะ ค่ะ สรรพคุณคือ
แก้ปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอก
ตามชื่อของเขา คือว่านเอ็นยืดเป็นหน้าตาเป็นยังไงไม่เคยเห็นมาก่อน
ใช่ เป็นลักษณะเป็นเถาๆค่ะ
ค่ะ
ตัว สีเขียว ค่ะ
จะเป็นตระกูลหญ้านะคะ
ตระกูลหญ้า
เป็นหญ้า
ค่ะแต่ว่าเขาจะมีฤทธิ์ช่วยลดอาการปวดค่ะคลายกล้ามเนื้อฟกช้ำนอกจากนั้นแล้วเขายังช่วยในเรื่องของแมลงสัตว์กัดต่อยได้ด้วยค่ะเราเห็นข้อดีของเขาตรงนี้เราก็เลยนำมาปลูกแบบอินทรีย์นะคะในพื้นที่ของ
ค่ะ
ของเราเอง
กลุ่มเราใช่ค่ะ
ปลูกกันเองเลย
ใช่ปลูกกันเองแล้วก็ต่อยอด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทำผลิตภัณฑ์ในชุมชนเองอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือผลิตภัณฑ์สมุนไพรทุกตัวเนี่ย ก็คือปลูกกันในชุมชน
ใช่ค่ะ
ปลูกกันเองเลย ก็มีสมุน
ใช่ค่ะ
ใช่ตัวนี้จะเป็นพระเอกเลยค่ะสมุนไพรว่านเอ็นยืด
ไพรว่านเอ็นยืดด้วย ตัวนั้นเนี่ยมันเป็นยาหม่องใช่ไหมคะ
ใช่ยาหม่องค่ะ
แล้วมันร้อนไหม
สูตรยาหม่องค่ะอธิบายสั้นๆก่อนว่ายาหม่องเนี่ยเราจะมี2สูตรสูตรร้อนกับสูตรเย็น
ค่ะ ค่ะ
สิ่งตัวที่เราทำเนี่ยก็จะทำเป็นสูตรเย็น ใช่ค่ะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ
เอาสำหรับคนที่ชอบร้อนๆล่ะ
สำหรับคนที่ชอบร้อนๆเรามีผลิตภัณฑ์น้ำมันนวดสมุนไพรค่ะแต่อยู่ในขั้นตอนการ
ค่ะ
ขออนุญาตอยู่ค่ะจริงๆแล้วเรามีทั้งหมดในแบรนด์ของเรามีอีกประมาณ10กว่าตัวเลยนะคะแต่วันนี้เราเอามาเฉพาะตัวที่ได้รับเลขทะเบียนยาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อย. แล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะอ่ะ ถัดมาจากตัวสมุนไพรว่านเอ็นยืดถัดไปเป็นอะไรคะ
ลูกประคบค่ะ
ลูกประคบหยิบมาดูหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นลูกประคบสมุนไพรนะคะของเราก็คือจุดเด่นของเราคือเป็นลูกประคบที่เราใช้
ค่ะ ค่ะ
หัวเง่าเป็นหลักนะคะก็คือเง่าไพรนะคะแล้วก็เง่าขมิ้นแล้วก็ว่านนางคำว่านต่างๆนะคะ
ค่ะ ข้อ ตัวสมุนไพรเนี่ยมันมีอะไรบ้างนอกจากที่พูดมาแล้วเมื่อสักครู่มันสรรพคุณเขามีอะไรบ้าง
สรรพคุณเขาจะช่วยลดอาการปวดอาการอักเสบกล้ามเนื้อค่ะ
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะคนที่ประสบอุบัติเหตุมานะคะมีอาการฟกช้ำนะคะก็สามารถใช้ลูกประคบนะคะ
ค่ะ
นึ่งนะคะแล้วก็นำลูกประคบที่นึ่งมีความร้อนนะคะมาประคบตามกล้ามเนื้อค่ะ
ค่ะ สมมติว่าเราปวดเมื่อยเราก็เอาไอ้ตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมไปนึ่งก่อนนึ่งให้ร้อนแล้วก็มาประคบในจุดที่เราปวดเมื่อยเช่นปวดหลังปวดคอบ่าไหล่
จะช่วยลดอาการปวด ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
แล้วพอมันปกติตัวนี้มันใช้ได้กี่รอบ
อ่า
จริงๆแล้วอะค่ะถ้าเกิดเรานึ่งแล้วนะคะก็คือใช้ได้10ครั้งขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับการเก็บรักษานะคะก็คือใช้เสร็จแล้วเราเอาไปผึ่งให้แห้งนะคะก็คือผึ่งทั้งลูกเลยแล้วก็เอามามัดใส่ถุงให้เรียบร้อยนะคะใส่ในตู้เย็นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามีอาการปวดอีกเราสามารถเอาออกมาใช้ได้
เอาไปนึ่งเอาไปนึ่งอีกเหมือนเดิม
ก็เป็นแบบนี้คุณผู้ชมใช้เสร็จแล้วต้องรอให้เย็นก่อนไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่า
พอใช้เสร็จแล้วให้มันหายร้อนก่อน
ใช้เสร็จ หายร้อนก่อนค่ะแล้วก็
มัดใส่ถุงเ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ข้าตู้เย็น
แช่ตู้เย็นใช่
แล้วจากนั้นก็เอามาถ้าจะใช้ใหม่ก็เอามานึ่งใหม่แล้วก็ประคบใหม่
ค่ะ อืม
อันนี้เราควรจะใช้ประคบนานกี่นาทีคะ
ประคบนะคะก็และการประคบเนี่ยก็คือแล้วแต่จุดที่เป็นไม่ว่าจะปวดบ่าก็ข้างละประมาณ15นาทีค่ะ
ไม่ต้องเกินนั้น
ไม่ต้องเกินนั้นค่ะ
ใช่
ค่ะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการปวดเมื่อยคุณผู้ชมถัดไปมีตัวไหนอีกคะ
เป็นหมอนค่ะโชว์ผลิตภัณฑ์หมอนเลยหมอนใช่ค่ะ
อ๋อนี่เลยหมอนอันนี้ หมอนอันนี้ว่าไปเอาไว้นอนหรือยังไงคะ
ของเราจะเป็นหมอนสมุนไพรนะคะ
ค่ะ
สมุนไพรหลักก็คือดอกคาโมไมล์นะคะแล้วก็จะมีเม็ดลำไยนะคะแล้วก็มีสมุนไพรอื่นๆอีกหลายชนิดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะช่วยในเรื่องของ ลดอาการปวดต้นคอนะคะคอตกหมอนได้เพราะในนี้มีสมุนไพรหลากหลายชนิดเลยนะคะ
แกะเลยได้ไหมคะเนี่ยแกะเลยค่ะแกะให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะให้ลองนะคะถ้าแกะออกมาแล้วตัวนี้เขาจะมี
ต้องมีเตียงนะจะได้นอนลองนอนนะคุณผู้ชม
กลิ่นหอมนะคะ
ค่ะไหนขอดมสิคะหอมขนาดไหน
ได้เลย ค่ะ
อุ้ยหอมจริงคุณผู้ชมชื่นใจเลยอ่ะ
ค่ะ
แต่ปกติเราเอาด้านไหนหนุนคือตรงนี้มันก็มีด้านนี้หรอแล้วมันจะคันไหมคะตรงเนี้ย
ด้านนี้ ใช่ ไม่
ไม่คันเนาะหนุนได้แต่หรือว่าถ้าคุณผู้ชมไม่เป็นไรถ้าคุณผู้ชมกลัวว่าจะคันอีกด้านหนึ่งก็ได้เขาก็เรียบอยู่อันนี้คือสรรพคุณคือ
ก็อีกด้านหนึ่งก็ได้ ใช่ เวลาเรานอนหลับเนี่ยก็คือลดอาการตึงของคอบ่าไหล่นะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ช่วยให้มัดกล้ามเนื้อคลายตัวลงผ่อนคลายลงเพราะว่ากลิ่นสมุนไพรที่เราใส่ไปนะ
อืม อืม
สังเกตว่าอย่างเราถืออย่างเงี้ยเขาจะมีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ
ค่ะ หอมจริงๆคุณผู้ชมชื่นใจมากอ่ะคือเอาเป็นว่าเอาไปนอน
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการปวดหลังปวดคอได้ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย
มันเหมือนลูกประคบไหมคะ
ใช่ลักษณะคล้ายๆกันแต่ลูกประคบจะต้องนึ่งไงค่ะ
ค่ะ แต่อันนี้ไม่ต้องนึ่งอันนี้คุณผู้ชม
ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
เปิดออกมานะคะเอามาวางแล้วก็หนุนนอนได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือ คลายปวดเมื่อยได้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
และกลิ่นก็ยังหอมชื่นใจสูดดมเข้าไปมันดียังไงคะ
ช่วยทำให้การหายใจโล่งขึ้นค่ะ
เนี่ยจริงๆคุณผู้ชมนี่ขนาดว่า
เวลาแบบเปิดแอร์เย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็กลิ่นสมุนไพรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
ค่ะ โอ้
สดชื่น
สมมติ
มีลูกค้าที่ซื้อไปนะคะแล้วก็แนะนำกลับมาว่าเอ๊ะคุณหมอเอาไปใช้แล้วลูกสาวอะค่ะเป็นภูมิแพ้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเอาไปใช้ตรงเนี้ยเปิดแอร์เย็นๆทำให้หายใจโล่งขึ้น
หาย อ๋อดีมากเลยอันนี้เนี่ยทำความสะอาดยังไงมันสามารถที่จะแกะเอาไปทำความอ๋อมีซิปคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
มันมีซิปคุณผู้ชมสามารถถอดออกแล้วก็เอาตัวข้างนอกไปซักได้ไม่ใช่เอาตัวข้างในไปซักนะคะเอาตัวข้าง
ไปซักค่ะ
เอาตัว
นอกไปซักและข้างในก็คือยังคงเก็บไว้ได้
ยังใช่ค่ะ
อันนี้ควรจะเอาไปตากแดดหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะสำหรับตัวสมุนไพรข้างใน
ค่ะ อันนี้คือเราตากแดดเรียบร้อยแล้วมีการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราจะแนะนำวิธีการเก็บรักษาก็คือใช้เสร็จแล้วนะคะแนะนำให้มีกล่องนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เก็บไว้ในกล่องเพื่อป้องกันกลิ่นนะคะกลิ่นที่มาจากตัวสมุนไพรแล้วก็พิมเสนเมนทอลการบูรไม่ให้กลิ่นมันระเหยไปอะค่ะ
อืม ค่ะ เพื่อที่จะได้เก็บกลิ่นเอาไว้ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นานๆนอกจาก3ตัวนี้แล้วมา3ตัวแล้ว
อีกตัวหนึ่งค่ะก็จะเป็นยาอบสมุนไพรค่ะตัวนี้ค่ะใช่ค่ะ
ไปตัวต่อไปค่ะ อันนี้เหรอคะ หยิบเลย
ขออนุญาตนะปึ๊บ
ยาอบสมุนไพรอันนี้คือยังไง
ก็ ฟื้นฟูมารดาหลังคลอดค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็
อ๋อ
ถ้าปวดเมื่อยกล้ามเนื้อถ้าไม่ชอบนวดไม่ชอบน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเอาสมุนไพรไปต้ม
ค่ะ
ให้เหงื่อออกก็จะรู้สึกผ่อนคลาย
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นเหมือนตัวชูโรงก็คือ ฟื้นฟูมารดาหลังคลอดเนาะส่วนใหญ่ก็คุณแม่หลังคลอดก็
อืม ค่ะ
ยังไงก็ต้องผ่านตัวนี้อยู่แล้วนะคะ
วิธีการใช้ทำยังไงคะเจ้าตัวนี้
เอาไปนึ่งในหม้อข้าวค่ะหม้อของเราเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็เอาผ้าปู
ค่ะ
นั่งเราเหมือนการซาวน่าค่ะเหมือนการซาวน่า
นั่ง ค่ะ เราต้องมีกระโจมไหมคะ
มีกระโจมด้วยค่ะ
ควรจะมีกระโจม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีหรือถ้าไม่มีกระโจมก็มีตู้อบ
ใช่ค่ะเป็นตู้อบ
แล้วสำหรับบ้านไหนที่เขาไม่มีกระโจมไม่มีตู้อบ
ก็ใช้สมัยโบราณเราจริงๆก็จะใช้แบบผ้าห่มคลุมเหมือน
ค่ะ
ผ้าห่มคลุมแล้วก็ อยู่ในนั้นเลย
ได้เหมือนกัน
ค่ะ
เอ๊ะและสมมุติว่าถ้าเราเนี่ยจะเอาไปต้มในน้ำร้อนอาบได้ไหม
อาบ ได้ค่ะ
ได้เหมือนกัน
ค่ะเพราะว่าของเราอะค่ะเราสูตรนี้เราจะใช้สำหรับอบสมุนไพรแล้วก็นำไปต้มอาบได้ด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อดีมากเลย
วิธีการทำก็คือเราสามารถใช้ตัวสมุนไพรของเรานะคะเอาไปต้มให้เดือดให้ตัวยาสมุนไพรออกมานะคะแล้วเราก็ไปผสมทำเป็นน้ำอุ่นนะคะก็ใช้สามารถอาบได้เลยหรือคนที่มี
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่างนะคะก็ทำ สามารถแช่ใช่ค่ะ
แช่ อุ้ยฟินเลยอย่างนี้คุณผู้ชมก็ต้มแล้วก็เปิดน้ำร้อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ลงไปนอนแช่แล้วควรแช่นานกี่นาทีคะ
ก็ประมาณ 10-15 นาทีค่ะโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะของเราจะมีว่านชักมดลูกนะคะแล้วก็ว่านนางคำ
อืม ค่ะ อืม
ก็จะช่วยในเรื่องของมดลูกด้วยนะคะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของผิวพรรณทำให้ผิวพรรณแบบดูสวยงามสดใสค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะก็ไม่เกิน10นาที
ใช่ค่ะ
แล้วสำหรับคนที่อยู่ในกระโจมหรือว่าอยู่ในตู้อบล่ะคะก็เช่นกัน
เหมือนกันเลยค่ะ
10 นาทีเหมือนกันอันเนี้ยกล่องหนึ่งตัวเนี้ยใช้ได้กี่ครั้งคะ
ในถุงเรานะคะจะมีทั้งหมด2ถุงเล็กนะคะก็
ค่ะ เปิดได้ไหมอ๋อปิดอยู่
ใช้ ค่ะใช้ทีละถุงนะคะก็1ถุงเล็กอะค่ะใช้ได้2วันติดต่อกันนะคะใช้เสร็จแล้วก็เปลี่ยนอีกถุงหนึ่งค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะก็คืออาจจะต้องแบบเปลี่ยนบ่อยหน่อยสำหรับตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ดีมากเลยหลายอย่างมากๆอันนี้ได้มาตรฐานอะไรแล้วทุกอย่าง
ค่ะ
ก็ในส่วนของยาหม่องว่านเอ็นยืดนะคะ
ค่ะ
ของเราจะได้ เลขทะเบียนยานะคะเป็นยาสามัญประจำบ้านนะคะก็คือยาแผนโบราณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ลูกประคบสมุนไพรยาอบสมุนไพรแล้วก็หมอนสมุนไพรของเราจะเป็นมาตรฐานมผช.ค่ะ
มผช.แปลว่าอะไรคะ
ก็คือมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะ
โอ้คุณผู้ชม
ของกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ
ดีมากคุณผู้ชมฟังอยู่คงอยากทราบแล้วล่ะว่าราคาเป็นอย่างไร
ค่ะก็
เอาราคาโปรนะ
ราคาโปร
ราคาโปรใช่ไหมคะ ตอนนี้คือถ้าซื้อของเราก็คือลดราคาทุกตัวเลยอะค่ะ
ค่ะจากราคาเท่าไหร่คะ
จากราคาเต็มนะคะอันนี้ ยาหม่องว่านเอ็นยืดของเราขายอยู่ที่120
ค่ะ
บาทค่ะ
อืม
แล้วก็ลูกประคบของเราขายอยู่ที่80 บาทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยาอบสมุนไพรของเราชุดนี้เราขายอยู่ที่70 บาท
วิราคาน่ารักน่ารักมากเลยราคาเป็นมิตร
ใช่ค่ะส่วนหมอนสมุนไพรของเราขาย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อยู่250 บาทค่ะ
ค่ะ
ถ้าทุกตัวของเราเลยเราสามารถลดได้อีก 10% ค่ะ
จากที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้คือลดอีกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
10% เลยนะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ตัวนั้น120ลดไป 10% ลดไปเท่าไหร่นะ12 บาท
อา อาใช่ค่ะ
เอาไม่ต้องไปวัดตรงนั้น
<laughs>
<laughs> ตัวอื่นทุกตัวเอาเป็นว่าคุณผู้ชมทุกตัวนะคะ
10%
ค่ะ
ลด 10% หมดเลยถ้าบอกว่ามาจากรายการ
ค่ะ
Talk Together ในช่วง Market Talk
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของแรงงานคนที่มาช่วยกันทำตัวนี้หน่อยว่าเขาเป็นใครมาจากไหนบ้างไม่ว่าจะเป็นคนปลูกแล้วก็คนที่มาร่วมกันทำสมุนไพรทั้งหลายเหล่านี้ค่ะ
อืม
ค่ะก็คือเราจะได้นะคะสมาชิกจากชุมชนนะคะก็คือคนในหมู่บ้านเราละแวกหมู่บ้านเรานะคะช่วยกันปลูกนะคะแล้วก็ผลิตช่วยกันนะคะเราก็จะมีสมาชิกทั้งหมดของเราก็ประมาณ15ครัวเรือนนะคะก็1ครัวเรือนนี้ผลิตปลูกก็คือเป็นขมิ้นนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อีกครัวเรือนที่2ปลูกเป็นมะกรูดเพื่อส่งผิวมะกรูดให้เรา
อื
อืม
ม
เราจะแบ่งกันแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอถึงเวลารวบรวมผลิตภัณฑ์สมุนไพรมาแล้วเราก็จะมารวมกลุ่มกันเพื่อผลิตเป็นสมุนไพรต่างๆตัวนี้ค่ะ
ค่ะ ช่วยกันอุดหนุนเยอะๆเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นการอุดหนุนสินค้าของชุมชนแล้วก็ช่วยเหลือคนท้องถิ่นทั่วไทยกับ
ใช่ <chuckles>
Biz Club Thailand
ใช่ค่ะ
พูดถึงการที่เราได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Biz Club Thailand หน่อยค่ะ
อย่างแรกเลยเนาะเราต้องขอบคุณท่านประธานนะคะก็คือ
ค่ะ คุณหง
ท่านประธานคุณอดุลมุ่งงามนะคะเป็นประธานของจังหวัดยโสธร
ค่ะ
ยโสธรค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นประธานของ ในกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็ได้รับการสนับสนุน
ค่ะ
ค่ะ
จาก ท่านนี่แหละค่ะเนาะเป็นแรงผลักดันในชุมชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำให้เรามีตลาดในการออกมาขยายตลาดเรื่อยๆเลยนะคะ
ค่ะอันนี้เราทำมากี่ปีคะนานหรือยัง
ประมาณ6ปีเข้าปีที่7แล้วค่ะ
เยอะเป็นไงคะขายดีไหม
ใช่ค่ะ ขายดีค่ะแล้วก็
แล้วยิ่งอยู่ในบิสคลับยิ่งดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะมีวางจำหน่ายอยู่ในคลินิกแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยนะคะ
อืม ค่ะ
หลายโรงพยาบาลเลยนะคะอย่างลูกประคบของเราอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยที่รับของเราอะค่ะ
ค่ะ อืม
ไปใช้ประจำนะคะแล้วก็ขายประจำทุกเดือนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ช่องทางติดต่อ มีเบอร์โทรอะไรยังไงบ้างเบอร์โทรอะไรตามที่ขึ้นเลยนะคะ 0969702947 แล้วก็มีช่องทางอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ช่องทางไหนบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นทาง LINE ค่ะทาง LINE แล้วก็
ค่ะ
Facebook ค่ะ
ไลน์คุณอะตอมเลยอันนี้คุณอะตอมคุณหงเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีทั้ง Facebook วิภาพรยาไทยแอนด์สปาในสวน246คุณผู้ชมสามารถจิ้มเข้าไปดูสินค้าในนั้นได้นะคะ
อืม
พูดถึงเรื่องของการขอบคุณบิสคลับอีกสักครั้งหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ค่ะ และช่อง5ด้วยนะ
ก็ ได้ <laughs> ก็ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณบิทคลับนะคะจังหวัดยโสธรนะคะที่
<chuckles>
ขับเคลื่อนนะคะให้ของผลิตภัณฑ์ต่างๆของสมาชิกในกลุ่มบิทคลับนะคะ
ขอบบิทคลับประเทศไทยด้วย
ได้ ค่ะ
ค่ะ
ได้มีตลาดนะคะในการขายสินค้านะคะแล้วก็ส่งเสริมทุกๆด้านเลยนะคะทั้งสื่อประชาสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่พามาช่อง5อย่างนี้ก็ต้องขอบพระคุณด้วยนะคะ
ใช่เลยค่ะช่อง5 ก็ยินดีต้อนรับ
ค่ะก็เป็น ค่ะ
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 เป็นโอกาสที่ดีของ ผู้ประกอบการนะคะที่ได้มาแนะนำผลิตภัณฑ์ของเรานะคะผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณอะตอมและคุณหงที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้ส้มและทุกๆคนลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ
ะ